วันนี้นะครับก็จะมาสอนการเล่นเพลง คนธรรมดาของหินเหล็กไฟในท่อน อินโทร ที่มีเสียงเกากีตาร์ มีคนขอว่า เพลงนี้เล่นยังไงขอให้สอนให้ดูเพลงนี้เป็นจังหวะ สี่ สี่ อยู่ในคีย์ D minor นะครับซึ่งจะเป็น relative กันกับคีย์ F ซึ่งก็หมายความว่าจะมีคอร์ดทั้งหมดเหมือนกันเพียงแต่ว่า เริ่มต้นด้วยคอร์ดที่ต่างกันก็คือคีย์ F ก็เริ่มด้วย F D minor เริ่มต้นด้วย D minor นะครับ เพลงนี้มันจะเริ่มต้นจากตรงที่มีลีดกีตาร์เข้ามาก่อนแล้วก็หยุดแล้วก็มีการเกาสาย ก่อนที่จะขึ้น เนื้อร้องเพลงนี้ผมจะใช้ pick เล่นนะครับเพราะว่า ของจริงจะเล่นด้วยกีตาร์ไฟฟ้าเดี๋ยวผมจะเล่นใน speed ปกติให้ฟังก่อนครับ อันนี้จะเป็น speed ปกตินะครับเดี๋ยวผมจะสอนช้าๆให้ดู เริ่มต้นด้วย คอร์ด D minor นะครับ ก็เกา เรียงสายลงไป แล้วก็ตรงนี้นะครับเล่น pull off แล้วก็ดีดสายสองนะครับแล้วก็สายเปล่าสายหนึ่ง แล้วก็เรียงสายกลับมาใหม่เหมือนเดิม ย้ายไปคอร์ด B flat นะครับ เล่นเบสด้วยสายห้า แล้วก็เล่นสายสาม แล้วก็ดีดย้อนกลับขึ้นมานะครับสอง สาม สี่นะครับ แล้วก็ ใช้คอร์ด C นะครับสายสี่ต่อมานะครับแล้วก็เล่น hammer on ที่สายสี่กับสายสาม แล้วก็กลับมาเล่นคอร์ด D minor เหมือนเดิม แล้วก็ pull off แล้วตอนนี้จะเป็น C on E นะครับคือผมเล่นคอร์ด C แต่ใช้เบสตัว E นะครับแล้วก็จะมีโน้ตตัวซอนตัวนี้ เฟสที่สาม นะครับดีดเรียงสายลงแล้วก็ดีดขึ้นมา แล้วก็จบด้วยคอร์ด F ลักษณะนี้นะครับเริ่มที่สายสามก่อน Hammer on แล้วก็จับคอร์ด อย่างนี้ นะครับ ก็ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการเล่นที่ pattern ไม่ค่อยซ้ำกัน นะครับ ก็ยังไงก็เอาไปลองฝึกหัดกันดูแล้วก็ติดขัดตรงไหนมีข้อสงสัยตรงไหนก็ สอบถามผมเข้ามา ผมจะขยายความให้เช่นเคยนะครับวันนี้ก็คงจะ ลาไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ